เป็นลูกจ้างของ สหกรณ์กรปกลางโพนยางคำจำกัดอยู่นะครับผมอยู่ที่นั่นประมาณ 14 ปีนะครับ ก็ได้ลาออกมาทำธุรกิจ เมื่อปีพ.ศ. 2548 นี่นะครับผม ก็ได้เริ่ม รับ ชิ้นส่วนหรือรับซากจากสหกรณ์โพนยางคำมาแยกชิ้นส่วนเพื่อให้ลูกค้าทั่วไปร้านอาหารและก็โรงแรมต่างๆครับผมเราก็ได้การสนับสนุนจาก SME Bank นะครับเรื่องเงินทุน เพื่อให้เราได้ซื้อผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุนครับผม ครับสวัสดีครับผมนายปัญญาจันทรุนนะครับเจ้าของบริษัทเตาถ่านโคขุนโพนยางคำจำกัดนะครับผมก็เริ่มการทำธุรกิจคือเป็นลูกจ้างของ สหกรณ์กรปกลางโพนยางคำจำกัดอยู่นะครับผมอยู่ที่นั่นประมาณ 14 ปีนะครับ ก็ได้ลาออกมาทำธุรกิจ เมื่อปีพ.ศ. 2548 นี่นะครับผม ก็ได้เริ่ม รับ ชิ้นส่วนหรือรับซากจากสหกรณ์โพนยางคำมาแยกชิ้นส่วนเพื่อให้ลูกค้าทั่วไปร้านอาหารและก็โรงแรมต่างๆครับ ต่อยอดปัจจุบันคือเราก็ได้การสนับสนุนจาก SME Bank นะครับเรื่องเงินทุน เพื่อให้เราได้ซื้อผลิตภัณฑ์จากเกษตรกรที่เลี้ยงโคขุนครับผมเหมือนเป็นธุรกิจที่ก้าวกระโดดครับผมเพราะว่าในด้านอาหารเพราะว่าทุกคนก็ ต้องกินต้องทานทุกวันอยู่แล้วครับมันก็เลยก้าวกระโดดมาไว คือบริษัทเตาถ่านโคขุนโพนยางคำจำกัดเราคือตั้งอยู่ในตัวเมืองของสกลนคร ก็เป็นแหล่งกำเนิดของโคขุนโพนยางคำจุดดีของเราคือเป็นต้นน้ำ ที่จะรับตัวเนื้อนี้ไปกระจายให้กับ butcher ต่างๆโรงแรมต่างๆแล้วก็ห้างร้านต่างๆได้ดีครับผมเพราะว่าสินค้าของเราคือมาจากแหล่งผลิตโคขุนโดยตรงครับมาตรฐานเนื้อของเราคือเราจะรับซากมาแล้วเราก็จะบ่มซากต่อไม่น้อยกว่า30วันคือเป็นกระบวนการของเตาถ่าน เพื่อเพิ่มความนุ่ม แล้วก็เพิ่มไขมันแทรกไปในตัวด้วยครับผมตัวนี้คือเป็นจุดเด่นของบริษัทเตาถ่านเราครับก็ดีตรงที่อยู่แหล่งผลิตแล้วก็เรามีพื้นฐานคือ เรามีห้องเย็นห้องบ่ม กำลังการผลิตของเราคือเดือนหนึ่งไม่น้อยไม่ต่ำกว่า100ตัวครับผมตัวนี้ เราก็สามารถคัดสรร แล้วก็ บ่มเนื้อ เพื่อให้ได้คุณภาพเพิ่มขึ้นครับด้วยกำลังการผลิตคือห้องเย็นแล้วก็กระบวนการเครื่องมือต่างๆครับผม เราดีข้อดีตรงที่อยู่แหล่งผลิตแล้ว แล้วก็เรามีพื้นฐานคือ เรามีห้องเย็นห้องบ่ม กำลังการผลิตของเราคือเดือนหนึ่งไม่น้อยไม่ต่ำกว่า 100 ตัวครับผมตัวนี้ เราก็สามารถคัดสรร แล้วก็ บ่มเนื้อ เพื่อให้ได้คุณภาพเพิ่มขึ้นครับ ด้วยกำลังการผลิตคือห้องเย็น แล้วก็กระบวนการเครื่องมือต่างๆครับผมนอกจากเรามีโรงชำแหละแล้ว เราก็ยังมีร้านอาหารอยู่ในตัวเมืองสกลนครสองสาขาใหญ่นะครับ แล้วก็ต่างจังหวัด รวมทั้งหมดแบรนด์ของเตาถ่านโคขุนโพนยางคำก็ประมาณไม่น้อยกว่า 20 ที่นะครับครับ เราก็ถือว่าเราเป็นเจ้าใหญ่รองจากตัวที่แหล่งผลิตโดยตรงคือโพนยางคำ เพราะว่าเรารับเนื้อไม่น้อยกว่าเดือนละ 100 ตัวแล้วมากระจายสินค้า ให้สาขาของเราต่างๆ ก็ทางเราก็มีเพจนะครับ มีเพจบริษัทเตาถ่านโคขุนโพนยางคำจำกัดครับผม หรือว่าเบอร์ติดต่อก็ 083 3434 447 นะครับผม ติดต่อผมโดยตรงนะครับ ปัญญา ในการทำธุรกิจนะครับ ตัวหลักๆก็คือเงินทุน แต่เราดีมีเหมือนว่าทางธนาคารมา support หรือว่ามาให้ทุนตรงนี้ แล้วฝากถึงพวกรุ่นหลังๆที่มีการท้อการอะไรก็เราสำคัญคือเราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้า และสินค้าเราต้องมีคุณภาพครับ มันจะเป็นเหมือนปากต่อปาก บอกต่อๆกันไปครับผม